สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตื่นมื้อเช้ามากะ ลงมารับจ้างจ้ะ
ตื่นมากะแดดคือเก่า
ตื่นมากะแดดโลดพี่น้อง สว่างจ้า
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็พากันไปหาดำนาซอยเขาเจ้าเบิดครอบครัว
หาดำนารับจ้างกินต้มเป็ดต้มไก่
ไปหาเลาะดำนากินข้าวฟรีหั่นแหละซุมเจ้า
ต้มไก่หลายกะขาขึ้นไปบ่ไหว
ตื่นมาแล้วก็ไผกะดำนาไผนามัน แต่ว่าสวรรค์กับอันอีแม่บ่มีน้ำ ก็เลยไปหาดำนาซอยเขาเจ้าเนาะ อันนี้นาลุงเลินเด้อทุกคน มาดำนาซอยลุงเลินเนาะ ลุงเลินนะมื้อวานนี่นะ ลาวเป็นวิ่งเนาะ ช่วงบ่ายๆ ให้อีพ่อลงมาคาดนาให้ มื้อนี้นะว่าไคแน่ ลาวก็ลงมาคาดเองลาว แล้วลาวก็ขึ้นเทิง จักลาวไปไสแล้ว
แล้วแม่นเราไปซักยาบ่ หาก็มา
เอาเลือดไปกวด ไปให้แทงเลือดไปกวดโรงหมอ
ยังกวด ยังส่งเลือดไปกวดอยู่โรงหมอ เอาไปกวดแล็บ
เอาล่ะ คันเป็นหยังกวดเลือดฮู้เบิด
เนาะ อีแม่อีพ่อก็เลยลงมาดำนาถ่า ความจริงน่ะ มื้อนี้เฮาสิไปดำนานำสวอนแหละ แต่ว่ามาแวะดำนำป้าก่อน แต่อีพ่อดำอยู่นี่ ปาลีดำอยู่นี่ เพราะว่าก้าเข้าสวอนน่ะก็ยัง แล้วก็สิสูบน้ำดำอีกมื้อนี้ให้มันเบิดก้าโตหลกไว้เนาะ แล้วก็ป้าแพงน่ะ ลาวจ้างคนหลกก้าแต่มื้อก่อน ลาวก็ถืกคนงานเทอีก เขาหลอกให้ลาวไถนาไว้ สุดท้ายเขาก็บ่มา ลาวก็ฟ้าวอยากดำอันก้าโตหลกไว้ให้มันเบิด ก็คือสิเบิดมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะ แล้วก็มาซอยกันดำบัดนี้ ซุมบ่มีน้ำแบบเฮาก็เร่ร่อนไปทงนั่นไปทงนี้ <laughs> นาเราก็แข็งอยู่แหม
แข็งอยู่ หัวมือผู้เฒ่าเจ็บไปเรื่อย
ๆ อย่าว่าแต่หัวมือเลย ตอนนี้นะตีนเฮาเป็นเล็บขบแล้ว <laughs> เป็นทั้งมือทั้งตีน ซุมเจ้าเอ้ย มื้อนี้ป้าแหล่ก็มิดแองแสง บ่ได้ดำต่อเนาะ เพราะว่าน้ำในหนองเบิดแล้วเพิ่นว่า สงสัยกินอิ่มแต่มื้อคืนนี่ ยังพากันลุกบ่ได้ เว้ามาแล้วก็ซ้อนน่ะปวดหัวเด้ซุมเจ้า ก็คือมื้อวานนี่ตอนค่ำๆ ตอนสินอนน่ะปวดหัวเนาะ แล้วก็ไปอาบน้ำมานอนประมาณ 8-9 โมงนี่แหละ ตอบเม้นกะฮอดบ่อยากแล้วซ้ำ มันอยากนอนเด้ มันปวดขโมงตาขึ้นมาใส่ในหัวนี่ แล้วมันก็เต้นตึกๆ อยู่ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง แดด แดด แดดแบบแจ้งอะ เดี๋ยวสิอวยให้เบิ่ง มื้อเช้านั้นลาวดำแล้วไฮ่แล้วบ่ ไฮ่แต่มื้อวาน
ไผ
ป้าแพง เพราะว่าแนมลงมามื้อเช้านี่เห็นลาวดำ
โอ้ย
นี่แหละ ยังเหลือนาสองไฮ่นี่แหละนะ สามตั้งไฮ่ดำ เบิ่งตะเว็น เบิ่งในกล้องสิบ่ฮู้ว่าแดดนะ แต่ตัวจริงนี่คือโคตรแดดจ้ะ ดำใกล้กันพู้น เขาแม่น้องเมยนะอยู่ทุ่งพู้นเนาะ บ่าวอ้อยหังกะลง สูบน้ำและดำซวยนี่ โอ้ เมื่อยหมอยจ้ะ คันสูบดำแต่เดิกนะไคแน่ เพราะว่าเพื่อแจ้งมามันก็แล้วหลายไฮ่ละ อิ่มสิ้นแต่คืนนี่อีพ่อวะ บ่ได้กินแต่ดนละ อิ่มอยู่บ่ปาลี ฮะ อิ่มเบิดตระกูลพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณพี่นนท์มากๆ นะคะเนาะ ที่เป็นเจ้าภาพเมื่อคืนนี้ เลี้ยงวันเกิดเบาหมี แล้วก็เลี้ยงฉลองช่องให้สวรรค์เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อเนาะ เมื่อคืนนี้ยังมาบ่ครบเด้อค่ะ คนน่ะนั่งตั้งแต่ซานมาจนฮอดหน้าบ้าน <laughs> เมื่อคืนนี้สาวแสงก็บ่ได้ออกมาเนาะ
เบากี้ก็เมือก่อน
เบากี้ก็เมือฉลองวันเกิดอยู่พุ้นกับเบาบอย ลุงเลินก็บ่ได้ลงมา ลุงหลักเราก็บ่ได้มาเด้เนาะเมื่อคืนนี้ บ่ได้มานะ สอง สาม สี่คน แต่ว่ามีคนมาเพิ่มอีกสองคนทุกคน ก็คือบ่แม่นคนตระกูลเฮาดอกเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าอันนั้นเด้ เป็นลูกค้าสวอน มื้อวานนี้ FC ถามว่าผู้ใดเสื้อดำๆ นั่งข้างเบาออย อันพ่อค้าขายกะแลมจ้ะ เขาเจ้ามาส่งถังอิหยังยามมื้อแลงแหละ พอดีอันอำลาชวนกินนำกันเด้ เขาเจ้าเลยอยู่เนาะ อยู่เบิดอันสองคน ป้าไปเบิ่งป้า เรากำลังกินข้าว แม่หากก้านะจนมันขาวเบิดทุกคน มันได้ 3-4 มื้อนี่แหละบ่ป้า
แม่น
เขาลกไว้ให้จักร้อยฮะ
200 ปลาย
<laughs> เขาลกก้าไว้ให้ 200 มัด ให้ดำนาสองเฒ่า เขาก็เฮ็ดเสร็จแล้วบักคักเลย <laughs> ฮอดบ่มาใกล้ลกแล้วล่ะ เพราะว่าอันนั้น บ่แน่ จุมเจ้ากำลังกินข้าวเช้าอยู่ ลุง
กินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวเช้ากับหยังเด้
ต้มไส้หมู
ต้มไส้หมูจ้ะ
หมูปิ้งปลาแดก
กับแจ่วปลาแดก พี่น้องมาเด้อ กินข้าวเช้านำป้าแพง ลุงเลิศแล้วไปไสสะปะ
มาแต่ไปแทงเลือดเลย ที่มันขึ้นฮะ
โอ้ ตอนนี้ยังเอาเลือดไปกวดพี่น้อง เป็นวิ่งนะ ไข้ขึ้นแล้วบ่
แม่น ไข้ขึ้นแล้ว
อยู่ดีๆ แล้วก็เป็น สงสัยเราเมาดำนา แดดๆ เฮามื้อวานมื้อซืนนี่มันก็แดด
เมื่อวานมันบ่แดด เท่ามื้อซืนนี่แหละ
เฒ่าแล้วจ้า สุขภาพร่างกายบ่ค่อยคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดเวียกหนักหลายก็บ่ได้ เห็นบ่
ขึ้นไปแล้วฮ้อนต่างเพิ่นว่า แบบมันฮ้อน จักฮ้อนแบบใดนะ แล้วก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำมาแล้วบ่ทันเลย อาบน้ำออกมา แล้วก็เข้าไปนั่งคู่หมู่อยู่เฮือนน่ะ อยู่ในเฮือนน่ะ เปิดโทรทัศน์ ข้อยก็บ่ได้ฮู้จักว่าเพิ่นเป็นวิ่ง บัดข้อยเลยไปเอิ้นกินข้าวบัดนี้
แล้วลาวว่าแนวใดซะบัดนี้
ลาวก็ว่า บ่ ลาวว่าบ่จัก แล้วข้อยเลยให้ไปแก้งัว ของบ่ฮู้จักเด้ ไปแก้งัวให้ข้อยหน่อยกว่า บ่ได้ ลาวว่า วิ่งหัวอยู่ ลาวว่า นึกว่าบ่ทันเป็นแฮงปานนั้น แล้วเข้าไปเพราะว่าฮากอ้วอ้ว
โอ้ย ลาวจนวิ่งจน
มันฮาก ฮาก อันพายุฮาก แต่ว่ามันบ่ออก
เอา บ่มีหยัง
ลาวเป็นวิ่งแล้วอะ ห้องนั้นบ่ฮู้จัก เพิ่นก็บอกกับเพิ่นไป
นี่ลุงลาวตัดหญ้าในสวนนะปะ
ทำตัดหญ้าให้
กาแฟยังออก ก็เลยยังเอาเลือดไปกวดอยู่เนาะ ถ้าเบิ่งว่าผลออกมาสิเป็นหยังเนาะ
ยังบ่ฮู้ มันจะสิจัดยาถืกแล้วว่า เอาเลือดไปกวดมันก่อนแล้วว่า ก็บอกเพิ่นค่ะ แล้วก็ไปแทงเลือดเขาก็มาเลย ที่ไม่มาตัดหญ้าบัดนี้
มาตัดหญ้าอยู่เทิง ยามนาจังซี่แหละพี่น้อง กินข้าวก็กินง่ายๆ มีหยังก็แม่นฮุบหาบลงมากินอยู่ทุ่งนาเนาะ เพราะว่ามันสิบ่ได้เสียเวลาเฮาขึ้นไปเถียงเด้ คือตื่นนอนแล้วก็เฮ็ดแนวกินแล้วก็หาบลงมาโลด แล้วก็อยากยามใดก็กิน บัดนี้ตั้งอยู่ไฮ่นา แต่ว่าส่วนหลายยามนาก็สิมีแต่หมกปลาแดกนั่นแหละ ทอดปลาแดก เอาเนาะ แบบเฮ็ดแจ่วปลาแดกไว้ แต่แม่ซ้อนก็เฮ็ดแจ่วอันนั้นไว้ในตู้เย็น
เฮ็ดแจ่วอันหยัง แจ่วบองแจ่วนั่นนะ เขาบ่เฮ็ด
เฮ็ดปลาแดกแล้วก็เอาลงมา บ่ว่าสิทอดสิปิ้ง ไผมักแนวใดก็เฮ็ดโลดเนาะ แล้วก็เอามากินอยู่ทุ่งแม่น แซ่บ กินข้าวอยู่ไสก็บ่ท่อหมกปลาแดก
แม่นอยู่
<laughs> คุณยายก็มักกินกับนึ่งผักลวกผัก
เอาไปผักเลย ไปหาผักยังเลย
เพิ่นเฮ็ดนาสองเท่าพี่น้อง แต่เฮ็ดหลายกว่าเก่าปีนี้ สิแล้วบ่น้อท่งนะ
ชวนเพิ่นไปบ้าน เพิ่นก็ว่าสิดำ
ผู้
ไปเบิ่งเพิ่นเด้เขา
<laughs>
บางเบิ่งดำตัวนี้แล้วทุกคน ว่าสิดำ จักเพิ่นสิดำจังหยัง เพิ่นว่าให้ดูดน้ำ จักเพิ่นสิดำหรือบ่
มื้อนี้
คันบ่ดำก็แม่นเบิดกาแล้วแม่นยา เมื่อกี้ก็ว่าให้ดำ ให้ดำให้มันหมดโลด มันก็ยังบ่ได้หลายเนาะ ค่ะ
สูบน้ำใส่แล้วก็จ้างคนมาอีกมื้อเดียวก็แล้วบ่จัก มันฮอดไปฮอดกกกุ่งพุ
ฮะ มันก็ไปทางพุ้นนำ แต่นี่เด้ มันก็ลงไฮ่นี่ ไฮ่ตัวลุ่มนั่นเนาะ แล้วก็สุดตัวนั้นน่ะนี่นะ ตัวไฮ่ภาคตัวนี้ลงไปนะก็แม่น แล้วก็ยาวเลยบัดนี้ ยาวไปฮอดสุด
ยังอยู่
ก็โง่ขึ้นมานี่ ก็ยังบ่ได้หลาย ถ้าหลายคนก็สิว่ามื้อ หรือว่ามื้อปะ
มื้อครึ่ง
ฮะ
นี่
นั่นแหละลุงเจ้าก็ว่า
อันนี้นาเรา
บ่กล้าก็ยาข้างๆกันเพิ่น
มานี่ ไปในกกขามแล้วก็ไปจนจะฮอดกกกฐินในกกแถวกกกุ่งนะทุกคน นี่เด้ นี่เห็นบ่ เจ้าต้นกุ่ง นี่แถวนี้ จ้างคนก็ประมาณ 2 มื้อน่ะ
จ้างมาโทรหาเขาก็บ่มา
บ้านนาโมงเด้ เขาเอารถไปแก่เอา
บ้านโมงบ่ เอาไปแซ่ๆนั่นนะ เขาบ่ได้ดำบ่ได้อิหยังอะ
แม่น ไผก็บ่มีน้ำ
แต่ว่าหน้าข้างล่างที่ว่าอยากดำนั่น เขายังเอาก้าอยู่หั่นนะ โตเพิ่นสิดำ มันเพิ่นสิบ่ดำบ่เพิ่นว่า
ผู้
เจ้าเบิ่งเพิ่นเป็น
ไปคิดใส่เขาอีก
เพิ่นเป็นอันนี้น่ะนะ จักสิฮอดมื้อใด <laughs> จักสิได้ดำหรือบ่ ถ้าเป็นอยู่ในนี่นะ
บ่ดำกับป้า ไปเถิกแล้วล่ะ
โอ้ย ไปว่านไว้ดอก บ่ปาได้ว่าเลย
บ่ปาว่าซั่น
มันอยู่หั่นแหละ
มื้อนี้แบ่งกันไปเนาะทุกคน สวรรค์สิลงไปดำนำสาวบอน อีแม่กับอีพ่อดำอยู่นี่ แต่ว่าทางนั้นน่ะกำลังอันนั้น
เออ ทางนี้แล้วก่อน เบิดก้าก็ลงไปทางนั้น
กำลังขาด
ก้า 50 มัดดอกของป้าเขานั่นแหละ
50 มัด ก้า 50 มัด
ลงดำขาลง และตัวนี้ก็ลงพุ่นแหละ
ยังเหลือนาอีกสองไฮ่ แต่ว่าไคแน่แต่มันไฮ่บ่ใหญ่ มาดำนาเด้อทุกคน ผู้ใดแน่เคยดำนาอยู่บ่ฮะ ดำนาแข็งนะ ซุมเจ้าเคยดำอยู่บ่
โอ้ย ก็เพิ่นสิอยากดำ แดดก็แดด แข็งก็แข็ง ไผสิอยากดำเนาะ
เมื่อย เมื่อย
งอกอยู่ หากินได้ติดแล้วเขาปลูกเคยแห้งสบาย เขาบ่ติดคือเฮาดอก
กล้าเหลือจักมัด
โอ้ย จักแล้วหลายมัดเด้ ข้าวเหนียวขนาดข้าวเจ้าเฮายังบ่ได้ดำ ตายเข้าไฮ่นาอยู่ เดี๋ยวเขาสิลงไปดำเอาก็กระเทินเนาะ สิไปจูบน้ำไม่สิได้เห็นปลาเท่านั้นแหละ กะ 18 มัด
เผ็ดอะ อยู่ในสางแค่น้อยกันก็พอ
ข้าวเจ้าน่ะดำแหละ
ดูดใช้กระดูดแต่เช้าๆ วาน
มันเบิดแล้วนะ มันเบิดแล้วน้ำสาง อำมาลา
ดูดสะบอนดูดบ่ได้ เพราะหายสำหายบ่
อำมาลาโตนลงไปมันแห้งเบิดให้พอ
ถ้าจูบอีกก็ได้หน้าเฮาเด้ มันเบิด ออกโจ๊กโจ๊กโจ๊กเท่าให้หน้าเฮาลงไปเทิง โจ๊กโจ๊กลงเลยในแจ๋มันนะ
มันลงแต่ให้หน้า
โอ้ย เดี๋ยวมาจูบกันน้ำให้หน้าลงไปอยู่ในสางเบิดอีกคือเก่า
มันคือแอนน่ะ ลัดงัวจนปวดหัว เหม็นก็เหม็น ออกไปใกล้
มื้อนี้ลูกไผ่บ่มาบ่ปะ
เพราะว่าเฮ็ดแบบจักสารเคมีค่ะตัวเองเนาะ
เออ มึงแน่ตาเตี้ยนั่นน่ะ ไปอยู่เบิดปีปีนี้นะ ตาย่านนำลาว ไปเพิ่นบ่ได้ใส่อีหยัง
ทั้งคนขี้
เอานมมันได้ไปสีดนำเขาน่ะ โอ้ย บ่เป็นอัน ไฟไหม้อันนั้นเด้ ไฟคือไฟลวก เอานี่ดำคือเหลือง เพิ่นแพ้ยา เพิ่นสิตาย
อันนั้นแบบเผาไหม้คือก่อนว่า
เออ
มื้อนี้ต้มเป็ดละวะเนาะป้า ซั่นกับปิ้งแซ่บๆ
ปิ้งก็มันขึ้นก่อนหมดเด้
ฮะ ตัวใดก็เอา แม่ไข่แม่ผักกินได้เบิดจ้า
กินทั้งไข่มันโลดบ่
<laughs> มาหาเร็วกินเป็ดป้าแพง
ไข่สามไข่น่ะไปต้มเบิ่งได้จังมากินก่อน ที่สามสี่มื้อสามไข่
ฮะ ไข่มันก็ต้มนำกัน บ่ปลาแล้วเฮ้ย
แม่มันปิ้งบ่ ไข่มันต้ม
มื้อนี้สิตูดเป็ดป้าแพงจ้า กลัวสิบ่ค่อยมีโอกาสได้กินของลาวเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิดำนาเกี่ยวข้าวนี่เนาะ บ่ค่อยได้กินเลยแหละ คันมีโอกาสก็ฟ้าวตูดโลดปาลี
แม่ก็ไปจกสิบ่
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวซอนสิลงไปพุ้นแล้วเนาะ แบ่งกันไปดำจ้า ทางใดก็อยากซอย ซอยบ่อนเดียวก็บ่ได้อีกเนาะ ทางนั้นก็
แล้วมันแดด
ทางใดก็อยากอันนั้น ลงบ่อนละมือสองมือก็ยังไคกว่าบ่ไปเนาะ มันก็คือน้ำใจน่ะ เดี๋ยวซอนสิปาโทรศัพท์อีกเครื่องนี้ไว้ให้อีพ่อกับอีแม่ถ่ายคลิปให้เนาะ ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสวรรค์แหน่เด้อเนาะ ดำคือเก่าก็ซ่าง ให้อีพ่อเป็นคนถ่ายเนาะซุมเจ้า เพราะว่าหลังจากนี้ไปก็คือลาวก็สิดำนาอีกสองไฮ่ แม่ตอนลาวขาดนาเจ้าก็จับให้ลาว บ่แล้วก็ตั้งไว้คกมก ซุมเจ้าก็ดำบัดนี้ แล้วก็จบ แล้วก็สิไปถ่ายดำนาทางนั้นอีก <laughs> ก็สิเห็นดำนาแต่มื้อนี้แหละทุกคนเนาะ จังใดก็ฝากทุกคนติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะ มื้ออื่นเฮาก็บ่ได้ดำแล้วจ้า คิดว่านะ
มันแดด
กล้าเบิดแล้วก็น้ำก็คือสิเบิดแล้วแหละ คิดว่าคือสิบ่มีคนสูบต่อละมั้งเนาะ
บ่มีหม่องสูบจ้ำพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
ดำนาตากแดดคือเก่า
ยาวๆ ลุ้นว่ามื้อนี้ลาวสิต้มเป็ดสู่กินอีหลีบ่